คลิกมาขาซ้าย10 ครั้งพร้อมไปปึ๊บ1 2 3 4เร็ว5เร็ว6 7 8 9 10ได้อันนี้ไม่นับ
ทำไมขายังไม่พร้อม
ต้องยกขาขึ้นมาตรงๆดิ
เขย่งด้วยลูกลืมแล้วมั้งนี่
พร้อมไป1 2ตรงๆ3 4ขึ้นมาเลย5 6 7เร็วๆ8 8 8 8 9 10ไม่นับ ไม่นับ พร้อม
แทงเข่าสูงๆนะลูก
มันต้องต่อเนื่องครับฮึบไป1 2เร็ว3 4 5แทงเข่าไว้5 6 7 8 9 10โอเค เตะพี่ทอมแทนไหมพร้อม ไปฮึบมา1เร็ว2 3 4 5 5 6 7 8 8 9 9 10
อ้าว
ลุกขึ้น ลุกขึ้นทำให้แข็งแรงไม่ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวให้พี่ๆเขาเตะเราเลยพร้อม
ตั้งใจดีแล้วลูกเร็ว
ให้พี่เฟนเตะนะ ให้พี่จีน่าเตะนะ เอาไหม ไม่เอาต้องเตะแรงๆพร้อมไป1 2 3 4 5 6 7เร็วๆ8 9 10อันนี้นับเป็นเซตที่2พร้อมติดตาม
แทงเข่าสูงนะลูกเขย่งด้วยแทงเข่าสูงหน่อยเออ
ให้โดน1 2 3 3 4 5 6 7 8 9 10พอมีสาว มาดูเดี๋ยวน้องเขิน
อืม
เอา แล้ว1 2 3เร็ว4เร็ว5เร็ว6 7เร็วเร็ว8 9 10เยี่ยมอันนี้สวย นับเป็นเซตที่
เซตที่สาม เซตที่สาม
พร้อม
แทงเข่าสูงนะ
ฮึบไป1 2 3 4 5 6เร็วเร็วสวยๆเร็ว7 8 9 10นั่นแหละ
ที่สี่
พร้อม ฮึบไป1เร็ว2เร็ว3 4 5เร็ว6เร็ว7เร็วเร็ว8เร็วเร็ว9ฮึบ ทอมมาเตะด้วยมา
ทำไม่ไป เฮ้ยยืดเส้นก่อนด้วย
เตะกับพี่ทอมไหม เตะพี่ทอมไหม พอ พี่ทอมได้เปรียบไหมเนี่ยพี่ทอมเพิ่งตื่นนอน พร้อม เตรียมอ่ะ step ครับ step ขากว้างขึ้นขาหน้านะขึ้นขาหน้าตบหนึ่งครั้งปึ๊บหนึ่ง เช็คไว้ เตะด้วยสอง ขาหน้าขาหน้าขาหน้าสอง เช็คไว้ พี่เบิร์มมองไปสาม เช็คให้เร็วขึ้นให้เร็วไม่ต้องไปสนใจคนอื่นนี่สนใจคนหล่อเนี่ย ปึ๊บเร็ว สี่ เช็คยาวๆปึ๊บห้าตบแรงๆปึ๊บหกปิดการด้วยเวลาขึ้น ปึ๊บเจ็ด ขาปึ๊บ แปด ปึ๊บ เก้าตบแรงๆดิ10เปลี่ยนข้าง เวลาขึ้นชอล์กเร็วขึ้น เราคิดพยายามเล่นสองข้างนะครับเวลาเราเตะจริงเข้าใจไหมนี่เป็นการแค่เหยียดยืดเส้นเอาพร้อมหนึ่ง แรงแทงเข่าเลยเหยียบเลยสอง เช็คไว้ดิสาม เช็คสี่ ห้า แรงๆเพิ่มไว้ หก แรงๆดิเจ็ด แรงกว่านี้ดิ
ยกเข่าสูงหน่อย
แปดคอเป็นไรเนี่ยปึ๊บอ้าวแน่คอเป็นไรอะ10กระดูกคอหลุดทำไงเนี่ย หายไปทีคอหายไปนะ พร้อม เช็คยาวๆหนึ่ง เหยียบแทงเข่าแล้วสอง
อย่างไร
สาม สี่ แรงๆเพิ่มไว้ขากว้างปึ๊บ ห้าเหยียบแรงๆหน่อยหก ปึ๊บ เจ็ด ปึ๊บ แปดเหยียบแรงๆปึ๊บ เก้า ปึ๊บ ข้างปีกการพร้อม
สวัสดีครับ
เช็คเปลี่ยนข้าง เปลี่ยนเท้า พร้อมหนึ่ง กินเจ้า เพิ่มไว้
รองเท้า
สอง แรงแรง ปึ๊บ สาม ปึ๊บ สี่คอ ปึ๊บ ห้า ปึ๊บหกแรงแรง ปึ๊บ เจ็ดแรงแรง
แทงเข่าหน่อย
ปึ๊บ แปดแรงกว่านี้หน่อยปึ๊บเก้าแม่กลับบ้านเลยเว้ 10พร้อมกำลังใจเยอะเหลือเกิน น้องเรียนไพรเวทก่อน น้องเรียนไพรเวทก่อนอ่ะติดไว้ เดี๋ยวพี่จีน่าเป็นกำลังใจแล้วกาดขวาครับกาดขวา inside หนึ่ง ตบกลับสอง circle สอง footwork ไว้สามตบเปลี่ยนข้าง สี่ ให้โดนดิห้า ตั้งการ์ดไว้ inside ก่อนหนึ่ง สอง สามเอ้ยสาม ตบมา สี่ ห้าตบให้โดน ตบให้โดนเร็วๆการ์ดขึ้นมาห้าปึ๊บ ท่าไหน เอาใหม่ตั้งการ์ดเริ่มใหม่หนึ่งใหม่หนึ่งใหม่ตั้งการ์ดการ์ดขวา พร้อมหนึ่ง
เวียงเออ
สอง circle สาม สี่เซอร์
ใช่นะด้วย มีนะ มีกันบ้าน มี
ห้า
ลืมไปแล้วไม่มีกันบ้าน
หก
ไม่มี
เจ็ด แปด
เขาไม่พูดด้วย
เก้า
บ้านคุณ
10
บ้าน
เหยียบเป้านี่ ถ้าหัวคู่ต่อสู้อยู่นี่จะไปเหยียบตรงนี้มันจะโดนไหม ไม่โดนดูพร้อมเช็ค หนึ่ง เฮ้ยท่าไหนอะพร้อม หนึ่ง สอง เอาใหม่ สอง circle
ง่าย
สามตบ สี่ ห้า
เล่นอยู่สิท่าเนี่ยเอาไปวิ่งอยู่สิ
หก เจ็ดตบมา แปด เก้า หลัง 10ตั้งการ์ดไว้ เช็ค พูดถึงเป้าคุณก็จะหลงเองแล้วเนี่ยตั้งการ์ดไว้หนูอย่าวางขาผิดสิ
อืม
พร้อมตั้งการ์ด การ์ดขวาเท้าขวาวางหลังครับ งั้นเอาอันนี้ก่อนขึ้นขา circle ก่อนแล้วตบนะครับสมมติขาอยู่ข้างหน้าปุ๊บเข้าไปก่อนแล้วตบแล้วขาหลังตามเช็คเตรียมพร้อมหนึ่งปึ๊บ ตบตาม เช็คไว้ขากว้างปึ๊บมาสอง ดีเช็คไว้ขากว้างปึ๊บสาม นี่ดูขายืดครับเช็คไว้ปึ๊บมาปึ๊บตบ ปึ๊บเช็คไว้สี่ เช็คขากว้างตบให้เร็วดิปึ๊บมา ปึ๊บ เช็คห้า บิดสะโพกตามไปด้วยเช็คปึ๊บมา ฮึบมา หกเร็ว ให้เร็วอากาศไว้ฮึบมาเจ็ด เช็คไว้แปด เช็คไว้ยังเก้า เช็คไว้10ขออีกสัก2 เซต โอเค เช็คอากาศ พร้อม
ไม่ได้
เช็คฮึบหนึ่งมาฮึบฮึบ ฮึบสอง ดีตบแรงต่อไปฮึบสามมาฮึบ เช็คไว้ฮึบสี่เร็วๆฮึบ ดี ต่อเนื่องไว้ฮึบมาห้า ให้โดนเช็คไว้หก เฮ้ยขาฮึบเจ็ดมา
ขาลองก้มดูดิ ก้ม
แรงไหม
เฮ้ย ฉันยืด
ดึงมาเข้ามา
เขาไม่ลองฉีกขาแบบ180 องศามามามา
นับถูกไหมวะ 10มา
มานี่ มานี่ไอเฟซไปนั่งหลัง
ฮึบ
หมดแรง หมดแรงเกี่ยวอะไรมั่ง
พร้อม
มาลองดู จับมือ
chop kick ก่อนไหม
ทอมมี่
chop kick circle ซ้ายเซตสุดท้าย
เอ็งไปอาบน้ำมาหรือเข้าห้องน้ำอ่ะ
chop chop
เมื่อไหร่อาบน้ำเลยเปลี่ยนไม่กัน
เริ่ม จบแล้ว kick ตาม
ทำไมมันเปียก
อืมสูตรเด็ด
เราขึ้น chop ก่อนเรา ชิด circle ได้ไหมเนี่ยพร้อมฮึบสอง
อยากนอน เออ
ฮึบ
ดีกับเพื่อนแม่งเล่นโคตรแบบ
สองดีมากเช็คไว้
มานี่เอามือมานี่เอามือมานี่ก่อน
ฮึบมาฮึบมา ฮึบเฮ้ยสมาธิเอาใหม่ฮึบมาสามเร็วเร็วฮึบ
ยางหาย
ฮึบ
อ้าวยางหาย
อย่าบูดิเอาไหมเก่งมาก พร้อมขึ้นมาฮึบสามมา ฮึบเหยียบมา สามเช็คไว้อากาศไว้ สี่เร็วๆตบ เข้ามา เช็คไว้ สี่ก่อนห้ามา ฮึบ เฮ้ยอากาศไหม มาตบฮึบห้า เหยียบแรงๆหน่อยอากาศ หกเร็วๆฮึบ
อะไร ข้างหลังว่ะเราไม่แปลกเลย
เอาใหม่หก
เจ็บอ่ะ
ฮึบตบ
แบบไหนก็สบาย
มันต้องตบตามให้เร็วดิลูกอย่าช้าอย่างนั้นดิพร้อม เจ็ดเร็วๆฮึบตบเร็ว
เออ สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยสมาธิมีหรือเปล่ามีหรือเปล่าพร้อมฮึบเจ็ดมาฮึบเร็วฮึบ นั่นแหละเจ็ดเจ็ดทำไมจะนับเจ็ดอ่ะมีปัญหาเปล่ามีปัญหาเปล่ามีไหม ห้ามมีนะพร้อมเจ็ดฮึบมาฮึบเร็วเร็ว ฮึบเร็ว เดี๋ยววันนี้ตามข้อสุดท้ายเจ็ดจ้า ฮึบมามาเร็วฮึบเร็วแน่สมาธิดีฮึบมา ฮึบเร็วฮึ
ยาว
ท้ายชิดเดียว
ยาวหมู
พร้อมฮึบมา
ที่เรา
ฮึบเร็ว
ระวัง
10
ในนี้
โอ้ใจ
ไปซื้อ
พร้อมคอยเช็คเลยได้ไหม
กันไหม อยากทำนะ
ไม่ได้ยืนเลยไม่ได้ยืน
ได้ค่ะอยาก
เช็คพร้อม
อยาก
แต่ต้องตบเร็วกว่าเดิมตบเร็วกว่าเดิมได้กลับบ้านตบไม่เร็วซ้อมกับพี่เขาต่อ
ด้วย เอาไปเล่นมากกว่า
โอเคไหม ข้อตกลงไง
ไหม
ถ้าซ้อมทำไม่ดีซ้อมกับพี่เขาต่อถ้าทำดีเส้นสุดท้ายกลับบ้านเลย
นี่หรอก เราอะ 3 นาทีชนะเลย
ตามนี้นะ พร้อมฮึบมา
ไม่เคยชนะเลย
ฮึบ ได้เลย อะไรเนี่ยครูซ้อมกับพี่เขาต่อเช็คไว้เอาฮึบมาฮึบเร็ว
ไม่รู้
สอง อย่าลุกว่า ฮึบมาเร็วเร็วฮึบเร็ว สามอย่างนั้นแหละวางให้เร็ว พร้อม ฮึบมาถึงหน่อย
ว่าเช้าไม่
สี่
โอ้
ฮึบมาฮึบ
เฮ้ย
อย่า ดูก็อย่าแรงตกนะ
เนี่ย
ฮึบมาเร็ว
ได้
ฮึบ
ด้วย
โอ้ สวัสดีเยอะหน่อยฮึบ มาฮึบเร็ว
พอขากางเกงเหรอ
เจ็ด ขาไหนขาไหนขาไหน
อยากให้คน
คิดไว้ ฮึบมาเร็ว
มาน้อยอยากให้คนมาน้อย
แปด
ทำไปเพื่ออะไร
สองครั้งสุดท้ายเร็วฮึบมาเร็วฮึบ ฮึบเก้า
อยากให้คนมาน้อยกว่านี้
อย่าตกอย่าตกอย่าตกแรงอย่าตกฮึบมาฮึบ
มาเร็วพี่
ฮึบ10ไปเราคืนแบ็คฟิตเร็วเร็วเร็ว
ไม่ เดี๋ยว เข้ามา
วิดพื้นแล้ว
เร็ว
แต่พวกพี่ใช่
เร็ว
ตอนเมื่อ
มาวินมาจับให้หน่อยสิมาวิน อาจีน่าเยี่ยมเลย
ยังไม่ได้ชื่อจีน่าหนูชื่อมาวินค่ะ
เอาก็ได้ก็ได้ทีเจ
บวก
ชื่อมาวินก็ได้
โอ้
นั่นชื่อจีน่าใช่ไหมเนี่ย
เสื้อแดงชื่อจีน่า
อ้าวก็เมื่อกี้ครูเรียกมาวินไง
จีน่า
เปลี่ยนชื่อใหม่ละ